เอ้า เฮ้ย อะไร
ตัวน่าจะใหญ่เนี่ย
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้ เอารีบเอาขึ้นเร็วๆเดี๋ยวมันหลุดโอ้ย
ไม่ได้
น้องปายมาเร็ว ไปดูดีกว่าว่าพ่อกับพี่แชมป์ทำอะไร เห็นแวบออกมาสองคน ทำอะไรคะ
ไม่รอเลยนะ
วัน
ไม่รอเลยนะ
นี้ไม่ได้ปลาเลย
อ้าวมาแล้วเหรอแม่โอ้รอตั้งนานกว่าจะมาได้นะ
ทำอะไรกัน
เมื่อวานหล่อนะวันนี้ไม่มีเลยครับ
ทำอะไรกันคะ
ใช่ ก็คือเมื่อวานเนี่ยพอยกปลาได้ใช่ไหม
อือหือ
วันนี้ก็เลยมายกอีกรอบแล้วก็เอาเบ็ดมาด้วยเลย
อ๋อ เบ็ดมาด้วย
ใช่
จะเอาปลาอะไรเนี่ย
เงียบกริบเลย
เงียบกิ๊บเลยเหรออะไรนะ
ปลากระบอกเหมือนเดิม
ปลากระบอกเหมือนเดิมใช่ทำไมหัวเราฟูขนาดนั้นนะ เอาเบ็ดมาด้วย แล้วนี่ตกปลาอะไรคะ
ปลาดุกครับผมเพราะว่ามันตกหน้าดินฮะ
อ๋อหย่อนไว้
ใช่เนี่ยหย่อนไว้เฉย
หายมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว
นะแล้วไม่อะแม่กว่าจะออกมาได้
ไม่รู้ไปไหนกัน
เพียบเลยอะโหตัวใหญ่มากเลยโห
อะไรน้องปาน
มากจริงมาก
มั่วตลอดเลย
จริงมากเลย
ครึ่งชั่วโมงไม่เห็นได้อะไรเลยนะสองคนนี้นะ เมื่อวานนี้ทอดปลานิลอย่างอร่อยอ่ะแต่วันนี้ครึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วยังไม่ได้ปลาสงสัยต้องกินปลาป๋องแล้วแหละ
อร่อย ปลากระป๋องปลาเน้นเมื่อวานนี้หมดเลยวันนี้ไม่ปลากระป๋องก็ปลาต้องโกะข้างหน้านะ <laughs> น้องปานการบ้านเสร็จยัง
โก
เสร็จแล้ว
เสร็จอะไรกลับมาเล่นเกมเสร็จตอนไหนอย่ามั่วอย่ามั่วยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ้
จ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล ว
ไม่พี่ไม่
อะไรมั่วอะไรกัน
พี่ยามก็ยังไม่เสร็จนะพี่ยาม
มั่วพี่ไม่เชื่อ
ยังไม่มีใครทำสักคนแม่เห็นไปเล่นแต่โทรศัพท์กัน
โอ้น้องปานในการบ้านไม่เสร็จเลย
พี่ยามก็ยังไม่เสร็จ
ฮะ
เอ้า เฮ้ย อะไร
ตัวน่าจะใหญ่เนี่ย
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเร็วดิ
หนักใช้ได้นะหนัก
หนักป่ะ ไประวังเข้าฟังไหนพ่อดูดิ
นี่อุ้ยมาแล้วนี่
โอ้โด
มาแล้ว
ไหน อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยปลาอะไรอะ
อุ้ยตอนนี้งามเลย
ปลาอะไรอะ
ดุก
ดู
เอารีบเอาขึ้นเร็วๆเดี๋ยวมันหลุดโอ้
เร็วเดี๋ยวหลุด ไม่ได้เตรียมสวิงมาเลย
ย เอ้ยเราก็นึกว่าจะได้กินปลากระป๋องแล้ววันนี้แชร์ได้กินผัดปลาดุกนะวันนี้นะ
อุ้ย นี่
ใส่ถังอะ
สุดยอดนะ ใช้20 โลครับผม
นึกว่าจะไม่ได้วันนี้
ได้เชื่อฝีมือทำได้เลยเรื่องเนี้ยชิวๆอยู่แล้วเอาปลาลาก
ตื่นเต้นเลยตกใจเลยงงเลย
เลยแกกับเมื่อกี้
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดพ่อไม่เตือนนี่ปลาคงลากเบ็ดไปในน้ำละ
ใหญ่นะ
แกะพี่แอม
ตัวเบลเลอร์เลย
มันต้องยากปะนิน
ไม่ใช่นี่ปลาดุก
เอ้า
ปลานิน
ใช่
ปลานิน
ปลารั่วแก
ไหน
มันต้องมาย่างปลาดุกกัน
เมื่อวานปลานินบอกปลาทู
เฮ้
โอ้ครั้งนี้ปลา
เออ
มั่ว
ดุกบอกปลานิน
เฮ้
นะตัวเดียวพอแล้วมั้ง
เอา เออกลับดีกว่ามั้ง
มืดนะ
ยอมไม่จะเป็นแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้
ไปแก้ที่บ้านดีกว่า
ได้แล้วมื้อเย็นเราไหนโชว์ไซส์ให้ดูหน่อยสิว่าขนาดไหนพี่แชมป์
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
ไม่นั่งชมนะไม่นั่งชมนะดูเป็นไงดู ดูทุกคนฝีมือผมเองอะ
ตัวเป้งเลย
โอ้ชิวๆอยู่แล้วอะ
อย่างเท่อะ
มารีบเอาออกมา
ไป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 
โม้จัง
ครั้งที่แล้วตัวกระปิ๋วเดียว
อ๋อเดี๋ยวครั้งที่แล้วเขาพูดถึงหน่อยตัวแค่เท่าไหร่แค่นี้เองมั้ง
นิ้วก้อยนิ้วก้อย
อ้าวเดี๋ยวก่อน
ไปกลับบ้าน
ฟุกจะเลิกแล้วได้
ตัวเล็ก
ไป
วันนี้พ่อไม่ได้วันนี้พี่แชมป์ได้
ไป
อันนี้พี่แชมป์ได้นะ
แม่ทุกคนแม่งชมนะฮะ
ยังไม่มีใครชมอะไรเลยขี้โมที่เป่งเลยว่ะได้ปลาตัวเดียวคุยไปตลาดปากซอยนู่น
ไปกลับกลับกลับ
โอ้ขี้โมมากวาน
มั่วมากเลย
เรามั่วไทยที่ไหนอะ
อะไรย่างปลานิลเหรอ
ปลานิลบ้าอะไรอะ
มั่วเชื่อมั่วคน
พี่แชมป์ขี้โม้มากเลยทุกคนได้ปลาตัวเดียวโอ้ยเรา10 วัน